พลังงานความรักของคุณตอนนี้ คุณกำลังพบเจอกับสถานการณ์ความรักที่มันอาจจะมีเรื่องของระยะทางมาเกี่ยวข้องนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณควรที่จะตัดสินใจยังไงนะคะ คุณควรที่จะเดินหน้าต่อกับความรักความสัมพันธ์ดีหรือไม่นะคะ ซึ่งตัวคุณจะสามารถตัดสินใจได้อย่างชัดเจนว่าตัวคุณอยากที่จะเดินหน้าต่อค่ะ คุณอยากที่จะเริ่มต้นสิ่งดีๆร่วมกับเขา อยากที่จะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นร่วมกับเขาใช่ไหมคะ ตัวคุณจะสามารถทำให้ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันสมหวังนะคะ ตัวคุณจะสามารถเดินหน้าต่อได้ค่ะ คุณจะสามารถทำให้ความรักความสัมพันธ์มันกลับมามีความสุขร่วมกัน กลับมาสร้างครอบครัวที่อบอุ่นอย่างที่คุณฝันไว้ได้อย่างแน่นอนนะคะ Nine of Wands The Sun Nine of Wands ถึงแม้ว่าตัวคุณอาจจะได้พบเจอกับบททดสอบหลายสิ่งหลายอย่างในความรักความสัมพันธ์ มันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องง่ายๆ มันอาจจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ร่วมกัน แต่คุณก็ยังเชื่อมั่นว่า คุณจะสามารถเอาชนะได้ คุณยังมองเห็นว่าความรักความสัมพันธ์มันสามารถที่จะเดินหน้าต่อ แล้วตัวคุณก็สามารถที่จะเอาชนะทุกอย่างได้จริงๆค่ะ คุณสามารถที่จะเอาชนะหัวใจของเขา คุณสามารถที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์มันมีความสุขร่วมกันได้สำเร็จนะคะ เด็กเหรียญ หนึ่งถ้วย ราชินีเหรียญ หกดาบ หากตอนนี้คุณพบเจอกับสถานการณ์บางอย่างที่คุณต้องการที่จะหาทางออกกับความรักความสัมพันธ์ ขอให้คุณเชื่อมั่นนะคะว่าความรักของคุณในครั้งนี้จะกลายเป็นความรักที่มีความสุขร่วมกันได้อย่างแน่นอนค่ะ ตอนนี้ตัวคุณจะต้องมีจิตใจที่นิ่งเพียงพอค่ะ คุณจะต้องกลับมามองเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ คุณต้องเชื่อมั่นว่าสิ่งดีๆในตัวคุณ มันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์มันเดินหน้าต่อได้ อย่าได้กังวลใจกับสถานการณ์ทุกสิ่งนะคะ คุณจะสามารถหาทางออกกับเหตุการณ์ทุกอย่างที่มันเข้ามาทดสอบตัวคุณ คุณจะสามารถเริ่มต้นความรักดีๆ ความรักที่จะทำให้มันมีความสุขร่วมกันได้อย่างแน่นอนค่ะ แม่หมอขอให้พี่ไพ่มายืนยันความรักที่สมหวังในครั้งนี้อีกหนึ่งใบนะคะ Law of Attraction คุณเชื่อในเรื่องของกฎแรงดึงดูดไหมคะ ตอนนี้สิ่งที่คุณลงมือทำ สิ่งที่คุณเชื่อมั่นในความรักความสัมพันธ์ มันกำลังจะดึงดูดความรักความสัมพันธ์ที่ดีให้กับคุณแล้วนะคะ ทุกสิ่งที่คุณต้องการกำลังจะเข้ามาหาคุณในไม่ช้านี้แล้วนะคะ แม่หมอขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยนะคะ ขอให้คุณได้พบเจอกับความรักดีๆ ขอให้คุณโชคดีนะคะ